สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทาง Thai PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งตรงกับวันที่ 2 กันยายน 2568 พณท่านนายเลืองเกืองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอย ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเวียดนามประสบความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง ตลอดระยะเวลาของความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดำเนินการมากว่า 4 ทศวรรษประเทศไทยและเวียดนามได้ร่วมกันสร้างเสริมสัมพันธไมตรีอันดีมาโดยตลอดบนพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนที่หยั่งรากลึกความเคารพยกย่องและความไว้วางใจที่มีต่อกัน ประเทศของเราทั้งสองยึดมั่นในอันที่จะพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันอย่างเข้มแข็งเพื่อส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าในฐานะมิตรประเทศที่ใกล้ชิดและสมาชิกประชาคมอาเซียนเฉกเช่นเดียวกันประเทศไทยและเวียดนามจะยังคงส่งเสริมและขยายขอบเขตความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ดังกล่าวต่อไปโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานการศึกษานวัตกรรมซึ่งไม่เพียงจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายหากแต่จะนำมาซึ่งความก้าวหน้าของประชาคมอาเซียนโดยรวมอีกด้วย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว